ใช้งานโยนเปิดวอลลุมตต M, ลล่มแบตเตอรี่100แอมป์2ลูก24โวลต์วอลลุ่มแบตเตอรี่ สี่นิ้วใช้แบตเตอรี่สุดยอดระยะสายพ่อพีอี20เมตรข้ามพนาข้ามคูคลองได้หมดขึ้นเนินชันไๆไม่ไหวได้แค่ระยะชั้นๆ20เมตร ไม่ฟังน้ำไม่ขึ้นอย่ามาด่ากันโอ้น้ำแรงหนักด้วยพระมานาคันดาสี่นิ้วเข้กกาหกเมตรที่แบตเตอรี่ร้อยแอมของลูกได้ชั่วไม่ม่วนนิ่มแค่ข้ามคูกองข้ามข้ามผนมาระยะได้เกิน30-50เมตร แต่ต้องทางรอบเรียกเท่านั้นอยากขึ้นเนินว่าชันเป็นเด่นขาดขายน้ำไรให้เลยสามนากระดาสี่นิ้วเอาหกเมตรต่อแบตเตอรี่เจลร้อยแอมสองลูกน้ำแรงดีไม่มีตกไม่มีแดดก็ใช้ได้น้ำมันแพงไม่ต้องรอลุง เซลสองลูกร้อยเอ็มยังดีต่อเข้าตรงคอนโทรนบอทเตอร์บัตเล็ตมูเล่สิบสองนิ้วเข้าอนาคอนดามูเล่สามนิ้วครึ่งสายพันเบอร์ห้าสิบสายพันแล้วแต่ระยะนะคะส่วนเข้าสายขออนพยายามให้มันตรงๆไว้อย่าหักเองอะประมาณนี้ใช้งานดีไม่มีหักโงาอย่างนี้ไม่มีปัญหาขอแค่ลาบเลีเยงไปกับเด แบบนี้ไม่มีปัญหาแต่ถ้างอหัก30-45องศาได้โหหักเข่าขาดได้น้ำแรงเต็มสายจะขึ้นยาให้ดูโอ้สุดยอดค่ะคลิปต่อไปเดี๋ยวจะต่อตรงเข้าแผงกราเซล3แผงน้ำก็แรงไม่แรงต่อรอติดตามชมกันนะคะที่เพจร้านกระหดการเกษตร ต่อได้ทั้งทางเพจและทงลางไลน์ค่ะอย่าลืมกดติดตามกดซั b สไ r i b ์กดกระดิง่งกิ๊งๆนะคะเพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆของร้านเจโหดการเกษตรติดต่อเจโหดได้ทั้งทางเพจและทงลางไลน์อย่าลืมกดแชร์นะคะจะได้เป็นขวัญกำลังใจให้เจโหดได้คิดทำวิดีโอทางการเกษตรใหม่ๆมาให้ลูกค้าได้รับชมและติดตามกันค่ะ